คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ค่าตัวหลายพันล้าน ถึงย้ายทีมแบบฟรีๆได้ในยุคนี้ เช่น คีเลียน เอ็มบัปเป้ย้ายไปเรอัลมาดริดหรือลีโอเนล เมสซี่สู่เปแอสเชเรื่องเหล่านี้ดูปกติครับ ใช่ครับ แค่รอให้นักเตะหมดสัญญา คุณก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโต ดึงมาอยู่กับทีมได้ง่าย ๆ เลย แต่ก่อนปี 1995 โลกฟุตบอลมันแตกต่างจากวันนี้โดยสิ้นเชิงครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ ในยุคนั้นสโมสรเปรียบเสมือนพระเจ้า เป็นผู้กุมชะตากรรมของนักเตะอย่างแท้จริงเลยครับ แม้จะหมดสัญญาไปแล้ว สัญญาเป็นแค่เศษกระดาษ นักเตะก็ยังย้ายไม่ได้ครับ ถ้าสโมสรไม่อนุญาต ฟังดูบ้าบอใช่ไหมครับ นี่คือโลกที่นักฟุตบอลไม่มีอิสระในการตัดสินใจเลือกเส้นทางเดิน แล้วอะไรกันแน่ครับ ที่มาเปลี่ยนโลกฟุตบอลทั้งใบให้แตกต่างจากเดิมได้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ซูเปอร์สตาร์หรือประธานสโมสรที่รวยล้นฟ้า แต่มันอยู่ที่นักฟุตบอลธรรมดาธรรมดาครับ เขาเป็นมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมที่แทบไม่มีใครรู้จัก ชื่อของเขาคือฌอง-มาร์ก บอสแมนครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำตัดสินประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนโลกฟุตบอลไปตลอดกาล นั่นคือคำพิพากษาบอสแมน เรื่องราวของชายที่แค่อยากย้ายทีม เพื่อเล่นฟุตบอลต่อตามสิทธิ์ของเขาเท่านั้นเองครับ แต่กลับกลายเป็นการจุดชนวนระเบิดทำลายระบบเก่าจนสิ้นซาก อำนาจเปลี่ยนจากสโมสรสู่มือนักเตะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจโลกฟุตบอลยุค 80 ถึง 90 กันก่อนนะครับ ยุคก่อนบอสแมน เป็นกันเอง มันมีกฎเหล็กที่เรียกว่า retain and transfer คือรักษาสิทธิ์และรอขาย หลักการมันโหดร้ายมาก แม้นักเตะหมดสัญญากับสโมสร A แล้ว แต่สโมสร A ยังมีสิทธิ์ในตัวนักเตะนั้นอยู่ครับ ถ้าสโมสร B อยากได้ ก็ต้องจ่ายค่าตัวให้สโมสร A ก่อน ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลย หากสโมสร A ไม่พอใจหรือไม่อยากขาย นักเตะก็ย้ายไปไหนไม่ได้ อดเล่นฟุตบอลไปเลย พวกเขาจึงกลายเป็นสมบัติของสโมสรไปโดยปริยาย ไม่ต่างอะไรจากทาสในเรือนเบี้ยเลยนะครับ ยังไม่พอครับ ยังมีกฎโควต้านักเตะต่างชาติ 3 ต่อ 2 ของยูฟ่าอีกด้วย คือในเกมยุโรป คุณส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามได้แค่ 3 คน บวกเด็กปั้นอีก 2 คน นึกภาพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคนั้น มีทั้งคันโตนาแคนเชลสกี้ชไมเคิล รอยคีน เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันต้องปวดหัวเลือกเลยว่าจะ drop ใครดีนะครับ เป็นกันเอง เพราะส่งลงพร้อมกันหมดไม่ได้ มันคือข้อจำกัดที่ทำให้ทีมไม่สามารถรวมดาราจากทั่วยุโรปได้ และในโลกที่สโมสรถือกฎเหล็กแบบนี้ เรื่องราวของฌอง-มาร์ก บอสแมนก็เริ่มต้นขึ้นครับ บอสแมนไม่ใช่ระดับโลกนะครับ เขาแค่มิดฟิลด์ฝีเท้าดีคนหนึ่งของ RFC Liège ในเบลเยียม ในปี 1990 เขาหมดสัญญาพอดี และมีดังเคิร์กจากฝรั่งเศสยื่นข้อเสนอดีกว่าเข้ามาครับ เขาแค่อยากย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ รับค่าเหนื่อยที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนทำงาน แต่ RFC Liège ไม่ยอมตั้งค่าตัวบอสแมนสูงลิบ ทั้งที่เขาหมดสัญญาแล้วนะครับ สูงกว่าตอนซื้อมาเกือบ 4 เท่า ทำให้ดังเคิร์กจ่ายไม่ไหว ดีลจึงล่มไปครับ เรื่องมันควรจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ เปล่าเลย ความพีคคือการย้ายทีมล่ม เป็นกันเอง RFC Liège เรียกบอสแมนกลับมายื่นสัญญาใหม่ หั่นค่าเหนื่อยลง 75%ครับ นี่คือการดูถูกกันซึ่งซึ่งหน้า บอสแมนปฏิเสธแน่นอน สโมสรสั่งพักงานเขาครับ เป็นกันเอง ไม่ให้ลงเล่น ไม่ให้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ พูดง่ายๆ คือ ดองเค็มจนกว่าจะยอมแพ้ ณ จุดนั้นเองครับ ชายธรรมดาคนหนึ่งตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาตัดสินใจ ฟ้อง ฟ้องสโมสร สมาคมฟุตบอลเบลเยียม และลากยูเอฟ่าเข้ามาด้วย เขาแค่อยากได้สิทธิ์ทำงานครับ และนี่เป็นการต่อสู้เป็นเวลา 5 ปีเต็มของฌอง-มาร์ก บอสแมน ชายผู้เอาอนาคตตัวเองเข้าแลกเพื่อท้าทายระบบทาสของวงการฟุตบอลมานานครับ ระบบที่พันธนาการนักเตะมานานหลายสิบปี และแล้ววันพิพากษาก็มาถึงครับ วันพิพากษาคือ 15 ธันวาคม 1995 ณ ศาลยุติธรรมแห่งยุโรป อันเป็นสถานที่สำคัญ ณ ศาลยุติธรรมแห่งยุโรป ผู้พิพากษาได้ทิ้งระเบิดลูกประวัติศาสตร์ลงมากลางวงการฟุตบอล คำตัดสินนั้นมีใจความสำคัญ 2 ข้อที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลเลยนะครับ ข้อแรกคือการที่สโมสรเรียกค่าตัวนักเตะที่หมดสัญญาแล้ว ถือเป็นการขัดต่อกฎหมาย กฎหมายของสหภาพยุโรป เพราะมันจำกัดเสรีภาพในการเคลื่อนย้ายของแรงงานนั่นเองครับ เป็นกันเอง พูดง่ายๆ คือจากนี้ไป ถ้านักเตะหมดสัญญา เขาคืออิสระเต็มที่ สโมสรเก่าไม่มีสิทธิ์ในตัวเขาอีกต่อไป แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว นั่นคือสิ่งสำคัญครับ ข้อ 2 กฎโควต้านักเตะต่างชาติ3บวก2ที่ใช้กับผู้เล่นจากชาติสมาชิก EU ถือเป็นการเลือกปฏิบัติบนพื้นฐานของสัญชาติ ซึ่งขัดต่อกฎหมายเช่นกันนะครับ หมายความว่าต่อไปนี้สโมสรในสเปนจะเซ็นนักเตะฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลีกี่คนก็ได้ พวกเขาทั้งหมดจะถูกนับเป็นนักเตะท้องถิ่นในทางกฎหมายของ EU ทันทีครับ วินาทีนั้นเองครับ อำนาจทั้งหมดได้เปลี่ยนจากมือสโมสรไปอยู่ในมือนักเตะ และเอเย่นต์ของพวกเขาทันที นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ฟุตบอล คลื่นสึนามิท้าโถมเข้าสู่วงการฟุตบอลทันที หลังคำตัดสินนี้เลยครับ เป็นกันเองนักเตะดังคนแรก ๆ ที่ได้ใช้กฎนี้คือเอ็ดการ์ ดาวิดส์ มิดฟิลด์พันธุ์ดุ ดาวิดส์จากอาแจ็กซ์ชุดแชมป์ยุโรปปี 95 เขาย้ายไปเอซีมิลานครับ ในปี 1996 แบบไม่มีค่าตัวแม้แต่ยูโรเดียวทำให้ทุกคนตื่นตะลึงครับ นักเตะระดับท็อปของโลก ย้ายทีมฟรีๆ สโมสรอาแจ็กซ์ที่ปั้นเขามาไม่ได้เงินตอบแทน เคสที่ชัดที่สุดคือสตีฟแม็กมานามาน ปลีกพ่อมดของลิเวอร์พูลนะครับ แม็กมานามามานย้ายไปเรอัลมาดริดในปี 1999 แบบฟรีๆ ไม่มีค่าตัวเลย เงินค่าตัวประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ที่มาดริดควรจ่ายนั้นหายไปไหน เงินก้อนนั้นมันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันถูกแปลงไปเป็นค่าเหนื่อย และค่าเซ็นสัญญา signing on bonus มหาศาลให้กับตัวแม็กมานามาน และเอเย่นครับ เขากลายเป็นนักเตะอังกฤษที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกในทันที อย่างน่าประหลาดใจ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของยุคที่ค่าเหนื่อยนักเตะพุ่งทะยานเหมือนจรวด และเป็นจุดกำเนิดของซูเปอร์เอเย่นผู้มีอิทธิพลล้นฟ้าในวงการครับ เพราะพวกเขากลายเป็นคนคุมเกม คุมดีลนักเตะฟรีเอเย่นค่าตัวมหาศาลเหล่านี้ครับ สโมสรใหญ่ที่รวยอยู่แล้ว ก็ยิ่งได้เปรียบ สามารถทุ่มเงินดึงดูดซูเปอร์สตาร์ง่ายขึ้น เกิดการรวมตัวของเหล่ากาลาคริติกอส หรือทีมรวมดาราขึ้นมากมายนะครับ ขณะที่สโมสรเล็กๆ เคยอยู่ได้ด้วยการปั้นเด็ก แล้วขายเพื่อทำทีม ก็ค่อยๆ ล้มหายตายจากไป เพราะดาวรุ่งจะเดินออกจากสโมสรฟรีๆ เมื่อหมดสัญญา เป็นกันเอง มันคือดาบสองคม มอบอิสรภาพนักเตะ แต่อีกด้านก็ทำลายสมดุลการแข่งขันนะครับ ช่องว่างระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็ก ทางกว้างออกไปจงแทบไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมครับ